กราบสวัสดีน้อยน่ารักคนนะครับกับที่ผมกับ Ragnarok Next Gen นะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กับความเชื่ออันผิดๆตั้งแต่เซิร์ฟเปิดมาเลยนะครับของสายคินะครับ ทุกคนจะเข้าใจนะครับ หรือเวลาไปถามใครก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่ครับ มั่นใจทุกคนจะพูดประโยคเดียวกันหมดครับว่า ถ้าสมมุติคุณเล่นเป็นสายคินะ แล้วคุณตีไม่โดนครับ แบบตีเนี่ยแบบเห็นไหมป่ะเมื่อกี้เนี่ยมิดมิดโผล่อย่างเงี้ยครับมิดโผล่แบบเนี้ยขึ้นมานะครับ นั่นหมายความว่าค่าคิของคุณไม่พอ นะครับ ถ้าค่าคิพอคุณจะตีคิออกครับ แล้วจะไม่มีมิดนะครับ ความเชื่อนี้นะครับเป็นความเชื่อที่โคตรจะผิด นะครับ ค่าคิของเกมนี้ไม่ได้ cal แบบ พี ซี เลยนะครับ จะ damage ติดคิหรือไม่ติดคิอะไรก็แล้วแต่ครับ หลักการ cal ทุกอย่างไม่เหมือน พี ซี เลยครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะครับว่าหลักการติด mechanism จริงๆแล้วของมันคืออะไรกันแน่นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูตรงนั้นนะครับว่าค่าคิจริงๆแล้วมันมี mechanic อะไรยังไงของมันนะครับ มาเข้าใจเรื่อง damage ของสายคิกันก่อนนะครับ กด training เข้าไปนะครับ เราเรียกบอสออกมานะครับ damage ของสายคินะครับ มันจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม แบบนะครับ มี สาม สีที่โผล่ออกมาแน่นอนนะครับ หนึ่ง สีแดงคือของคินะครับ อันที่สอง สีขาวคือตีไม่ติดนะครับ และอันที่สาม คือมิดนะครับ เดี๋ยวกดมายาออกมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะตีนะครับ เราจะเห็นนะครับว่าอย่างตัวพี่ตีมายานะครับ จะมีมิดแบบโอ้โหกระจุยกระจายนะฮะ ตอนนี้ให้ดูนะครับ ค่าคิตัวพี่นะครับ คือคิอยู่ที่ แปดสิบหก กับอีก สี่สิบ นะครับ รวมกันอยู่ที่ประมาณหนึ่ง เซซว่า หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ มาจะ anti คิอะไรก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูก่อนนะครับ กดตีไปครับ ปึ๊บครับ สังเกตนะครับ จะมีมิดโผล่ขึ้นมานะฮะ เห็นป่ะ มิดนะครับ มิดนี่คือตีมิดโดนนะครับ แล้วก็จะมี damage ขาวนะครับ ที่เหมือนว่าคิไม่หลุดนะครับ เพราะฉะนั้นบางคนจะเข้าใจครับว่า เฮ้ย คุณตีแบบเนี้ยหมายความว่าค่าคิไม่พอไง มันเลยมิดโผล่ออกมานะครับ เดี๋ยวจะกด Assassination Halo ให้ดูนะครับ ว่ากดแล้วถ้าเพิ่มคิ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นยังไงครับ มิดต้องน้อยลงนะฮะ กดไปครับ ดูครับ มิดมันก็เท่าเดิมครับ เห็นป่ะ มันก็เหมือนเดิมครับ มันไม่ได้ลดลงหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนี่ครับ เพราะฉะนั้นความเชื่อที่บอกว่าการที่คุณตีไม่ติดคีย์นะครับ ค่าคีย์ไม่พอ มันเลยมิดนะครับ ผิดทั้งหมดนี่ครับ ไม่เหมือน บี ซี นะครับ เข้าใจว่า พี ซี คือเราอะอัพแต่คีก็พอครับ ยังไงก็ตีโดนนะครับ ถ้าตีไม่โดนคือก็ไปแคลว่าคีคุณชนะมอนหรือเปล่า ถ้าถ้าค่าคีมากกว่ามันก็ติดถูกไหมฮะ มันก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อธิบายแบบนี้นะครับ ตัวเกมนะครับ ตัวเกมเกมนี้นะครับ ถ้าใครเล่นภาษาอังกฤษนะครับ กดเข้าไปคุณจะเห็นนะครับว่าคำว่า Final Crit ความหมายคือเพิ่มโอกาสติด Critical ของ normal attack นะครับ นั่นหมายความว่าคุณต้องตี normal attack ติดครับ คือคุณต้องตี damage ขาวติด แล้วมันถึงจะมีโอกาสที่เปลี่ยน damage ขาวเป็น damage cri ครับ นี่คือ mechanic ของมันเลยครับ เพราะฉะนั้นสั้นๆได้ใจความเลยครับ หมายความว่าเกมนี้ถ้าคุณตีไม่โดน critical ไม่ออกครับ แต่ถ้าคุณตีติดหรือว่าตีโดน monster ครับ ค่อยมา cal กันครับว่าไอ้ damage ที่คุณตีโดนอ่ะจะเป็น cri หรือเปล่าครับนะฮะ เพราะฉะนั้นคำถามที่หลายคนบอกว่า เอ้ย อย่างนี้ที่สาย cri แบบ miss กันรัวๆรัวๆ มันไม่ใช่ว่าค่า cri น้อยนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณตีไม่โดนครับนะฮะ คุณตีไม่โดนครับ นั่นคือเรื่องจริงนะครับ ไม่เชื่อเปิดกบให้ดูก็ได้นะครับ เปิดกบ เปิดกบ เปิดกบนะฮะ กบ กบจ้า กบจ้านะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวลองตีดูอีกรอบนะครับ ตีกบนะครับ ตีไปครับ เนี่ยครับ miss miss อย่างเงี้ยครับ คือคุณตีไม่โดนครับ ไม่ใช่ cri ไม่ออกครับ สังเกตนะครับ เนี่ยเห็นป่ะ ที่ตีขาวๆออกมาเยอะๆ แบบเนี้ย แบบเนี้ย แบบเมื่อกี้ เมื่อกี้ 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 เมื่อกี้นะครับ นั่นน่ะ คือ anti cri ของมอนทำงานครับ คือคุณตีแล้วแบบมันไม่ติด cri นะครับ แต่ส่วน miss เนี่ย คือคุณตีไม่โดนครับ ไม่เกี่ยวข้องกับว่าค่า ค่า cri ค่าอะไรเลยครับ มันขึ้นอยู่กับ hit rate ของคุณนะครับ คราวนี้มาดูค่า hit rate ครับ ดูยังไงนะครับ กดตรงนี้นะครับ hit rate อย่างเงี้ยนะครับ คือ ยี่สิบจุดหกสี่ ครับ สมมุติถ้ามอนมันมีค่าฟรีที่เยอะกว่า ยี่สิบจุดหกสี่ หรือมันเอามาลบ ยี่สิบจุดหกสี่ นะครับ ตรงเนี้ยแล้วเป็นติดลบเมื่อไหร่ครับ หมายความว่าคุณ miss กระจายครับ ตี miss กระจายครับ แล้ว cri ก็ไม่ออกด้วยนะครับ เพราะมันตีไม่โดนนะฮะ คราวนี้เดี๋ยวจะไป test ให้ดูครับว่ามันจริงๆ มันเป็นแบบนั้นเลยครับนี่ฮะ เดี๋ยวเราจะไปตีตัว Alarm ครับ เพราะ Alarm มันมี skill ตาบอดนะครับ ซึ่ง skill ตาบอดถามว่าทำอะไรได้นะครับ กด Academy เข้าไปนะครับ กดเข้าไปนะครับ กดที่ทิปนะฮะ นี่เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาบอกนะครับว่าแต่ละอันทำอะไรได้นะครับ นี่นะครับ skill ตาบอดนะฮะ นี่นะครับ นี่นี่นะครับ มันจะลด Final Hit นะครับ แล้วก็ลด Final Dodge สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราติด skill นี้เข้าไปนะครับ ถ้า Final Hit มันลบไป สามสิบ อย่างตัวพี่นะครับ ตอนนี้เมื่อกี้ที่โชว์ไปมันมีอยู่ ยี่สิบ ถูกไหมฮะ มันมีอยู่ ยี่สิบ ครับ เท่ากับว่าพี่จะติดลบครับ ตีแทบไม่โดนครับนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูครับว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆครับ ไปดูกันครับ เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่อารามนะครับ เดี๋ยวจะกดให้ดูนะครับว่าเวลาตีแบบไม่ติด stat กับติด stat แล้วมันต่างกันยังไง เออเออเออลูกลูกไม่เอาลูก นี่ไงเรียบร้อยครับตาบอดเฮ้ยไหนๆก็ตาบอดแล้วครับกดให้ดูเลยครับ นี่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 เห็นป่ะเห็นป่ะ Final Hit มันลบสามสิบครับมันลบสามสิบไปเลยครับซึ่งพอมันมาเจอกับตัวฮิตตรงนี้ครับที่ยี่สิบครับเท่ากับพี่ติดลบสิบครับเพราะฉะนั้นตอนเราติดสถานะตาบอดแบบเกี้ยนะครับมิดจะขึ้นกระจายครับแต่อย่างตอนนี้ถ้าเรานะครับไม่ติดสถานะนะครับเราจะตีโดนแทบทุกดอกนะครับคำถามคือทำไมนะครับเพราะว่า Alarm นะครับมันจะมีค่าฟรีอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างตัวพี่มีฮิตอยู่ ยี่สิบ นะครับมันลบกันมันเนี่ยมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นมันมันโดนแทบทุกดอกนะครับ anti cri ของ Alarm ก็อยู่ที่ประมาณ สิบเก้า เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่างตัวพี่เมื่อกี้ที่โชว์ให้ดูนะครับเราจะมีคิแปดสิบหกกับตรงนี้บวกกันประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ เพราะฉะนั้นตีติดเนี่ยยังไงก็คิแทบทุกดอกครับนะครับแต่ที่ไม่ออกคือมันมิดเพราะมันตีไม่โดนครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับกดพิษก่อนเลยนะฮะแล้วก็ตีให้ดูด้วยครับกดไปครับ ดูนะดูนะดูนะเห็นไหมครับมิดมิดออกแบบระดับหนึ่งนะครับแต่แบบไม่ได้แบบเวอร์แบบอ่ะเนี่ยครับดูครับตาบอดครับ ดูมิดมันขึ้น โอ้อันนี้ก็บอดน้อยไปหน่อยนะฮะอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะฮะ รอครับรอครับรอรอตาบอดนะครับ โอ้พอคุณลุนช่อง ก็ติดสักหน่อยเถอะลูก ติดกันหน่อยเถอะลูก อ่ะมาแล้วครับเห็นป่ะเห็นป่ะมิดนี่โอ้โหขึ้นกันรัวครับรัวอ่ะพอหายปุ๊บมิดแทบไม่โผล่ครับเห็นไหมครับนั่นอย่างที่บอกเลยครับคือมันไม่เกี่ยวข้องกับค่าคีครับไม่เกี่ยวข้องกับค่าคีเลยนะฮะไม่เกี่ยวเลยครับเดี๋ยวรอตาบอดแล้วกดตัวเพิ่มคีให้ดูอีกรอบก็ได้ครับ จะได้แบบเคลียร์ๆกันไปครับว่ามันไม่เกี่ยวครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะฮะขอให้ตาบอดอีกรอบนึงก่อนนะครับ บังบังเอิญว่าตัวมันเก่งนะฮะก็มอนตายเร็วไปก็นิดนึงนะฮะนิดนึงนะฮะ แต่นี่มึงจะไม่มึงจะไม่บอดกูเลยเหรออ่ามาแล้วครับกดครับ ดูครับ มิดยังไงก็โผล่เห็นป่ะยังไงมิดมันก็โผล่ครับต่อให้คุณมีแบบเนี่ยติดติดท่าเนี่ยอ่ะโอ้โหแหมเหมือนเป็นใจนี่เห็นป่ะ stat ยังติดนะครับบวกขึ้นมาสามสิบมิดก็หมดครับอ่ะพอนี่หายไปปุ๊บตาหายบอดครับ มิดแทบไม่โผล่นะครับฉะนั้นอย่างที่บอกครับ เอาง่ายๆสั้นๆเลยครับถ้าใครเล่นสายคินะครับถ้าคุณตีเป็น damage ขึ้นคำว่ามิดง่ายๆเลยครับ hit rate คุณไม่พอไม่เกี่ยวกับค่าคินะครับแต่ถ้าคุณตีแล้ว damage ขาวคุณเยอะนะครับถ้าคุณเป็นสายคินั่นหมายความว่าค่าคิคุณไม่พอครับแยกกันให้ชัดเจนนะครับไม่ใช่ว่าตีมิดแล้วค่าคิไม่พอนะครับคนละเรื่องนะฮะคนละเรื่องนะครับคราวนี้คำถามคือแล้ววิธีการแก้ปัญหาแบบนี้ยังไงเพราะถ้าติดแบบนี้บ่อยๆบางคนแบบโอ้โหมีปัญหาหนักมากในการมาฟาร์ม Alarm นะครับอย่างแรกนะครับเพิ่ม hit rate ครับใครมีบงมี buff อะไรเอา buff อันนั้นมาใช้ครับมันกันได้ครับคือสมมุติถ้าคุณทำให้ hit rate เนี่ยหรือว่า final hit ของคุณมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุณโดนตาบอดไม่สะเทือนครับ ยังไงคุณก็ตีติดครับ มิดแทบไม่ออกนะครับ แต่สมมุติว่าถ้าใครไม่มีอย่างเช่นแอดแบบนี้นะครับ สิ่งที่คุณทำได้ง่ายๆอย่างแรกเลยครับ ก็ไม่ต้องฟาร์มนะฮะ เอาแบบสั้นๆครับ ไปฟาร์มตัวอื่นนะครับ แต่สมมุติว่าถ้าอยากจะฟาร์มจริงๆ วิธีแก้มันมีไหม มันก็มีนะครับ นั่นคืออัพ dex ครับผมนะฮะ อัพ dex อัพ dex ครับเนี่ยครับ อัพ dex นะครับเนี่ยอย่างเนี้ยก็อัพอัพได้เยอะนะฮะ คือช่วงแรกๆเนี่ยค่า hit rate มันขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับ คุณอัพไปได้เลยครับ สัก สี่สิบห้าสิบ ก็ได้ครับ เพิ่ม hit rate ขึ้นมาได้เยอะมากๆ เยอะมากจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การอัพ dex เนี่ยช่วยได้นะครับ แต่ถามว่าคุ้มหรือไม่นะครับ ก็ส่วนตัวนะ ส่วนตัวนะ ถ้าคุณมี dex อย่างน้อยคุณก็ยังไปตีพวกบงตีพวกบอสอะไรพวกนี้โดนนะครับ มันก็ยังมันก็ยังได้ใช้ครับ ดีกว่าเป็น damage มิดที่แบบให้หายไปแล้วก็ตีไม่โดนอะไรแบบเนี้ยดังนั้นถามว่าดีไหมก็ดีกว่าไปอัพ luck อะครับนะฮะดีกว่าไปอัพค่า luck นะครับ เพราะฉะนั้นลองดูแล้วกันครับ หลักการนะครับว่าคุณจะเพิ่ม hit rate อะไรยังไง หรือถ้าใครจะแก้แบบสุดซอยเลยนะครับ นั่นคือใส่การ์ดครับคำถามคือการ์ดไปไหนครับ กด exchange เลยครับกด exchange นะครับ กดนี่นะครับ แล้วก็กด head gear ถ้าจำไม่ผิดมันคือ elder นะฮะ เนี่ยครับ คุณใส่ใบนี้ครับ กันได้ชัวร์ครับ แต่คำถามคือใส่สามใบไม่ไม่ต้องไม่ต้องขนาดนั้นนะฮะ ไม่ต้องขนาดนั้นนะครับ จากใจนะครับ คือใส่แบบใส่แบบการ์ดอะไรก็ได้ที่รีด damage ครับ แล้วเพิ่ม dex ไปแค่นี้ช่วยได้เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นลองดูแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ลองปรับแก้ปรับใช้ดูครับ ฉะนั้นคลิปนี้หลักๆก็จะประมาณนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไปกันด้วยละกันนะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ